ครับก็เป็นพี่น้องแรงงานข้ามชาติ เดินทางนะครับมารับข้าวสาร ของท่าน กรรมาธิการการแรงงานสภาผู้แทนราษฎรสสพรรคก้าวไกลนะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นรอบที่ 4 แล้วนะฮะ ที่มีการเดินทางมารับข้าวสาร เพื่อที่จะไปแจกจ่ายให้กับพี่น้อง แรงงานข้ามชาติ ที่ไปที่ผ่านมาไปให้ที่ไหนบ้างเนี่ย
ผ่านมาก็มี เพชรเกษาเลยที่สมุทรปราการครับผม
แพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการ
ครับแล้วก็มีบางนา5ครับ2จุด
ที่บางนา 5ก็กรุงเทพมหานคร
ครับ
แล้วก็ที่ไหนอีก
แล้ว พระราม2ครับพระราม 2ครับ
พระราม 2
แล้วก็วันนี้ ไปที่ แถวพระราม2อีก2จุดนะครับ
แถวพระราม 2กรุงเทพอีก2จุดนะ
ครับครับ
โอเคอ่ะฝากเป็นธุระด้วยนะฮะ
ครับผมครับ
ผมเองก็นะครับยินดีนะครับร่วมด้วยช่วยกันขอบคุณ ท่านที่ปรึกษากรรมาธิการการแรงงานนะครับและคณะกรรมาธิการการแรงงาน ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ในการที่จัดข้าวสารโดยเฉพาะคุณพี่อิสรีหาน ดำรงนะครับฤทธิ์พี่อิสรีนะฮะนามสกุลอาจจะไม่ถูกต้องขออภัย ท่านก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ โอเคนะครับคนนี้ก็ชื่ออะไรเรา
ครับขอสวัสดีครับทุกท่านนะครับผมคือซิ่งฮานะครับเป็นตัวแทนของแรงงานข้ามชาติกัมพูชานะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับจาก
ครับ ครับ
ท่านสุเทพครับสสพรรคก้าวไกลนะครับที่ได้มอบข่าวสารนะครับรอบที่3สำหรับแรงงานข้ามชาตินะครับ
ครับ
ให้ผมได้ไปแจก แรงงานข้ามชาติที่ติดในแคมป์ก่อสร้างนะครับ อย่างเช่น อยู่จังหวัดสมุทรปราการกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรสาครและกรุงเทพด้วยนะครับ ก็ ทีนี้เราก็ได้รับเรื่องได้ทราบว่าคนงานแรงงานข้ามชาติติดในแคมป์ก่อสร้างนะครับต้องการอาหารการกินนะครับเพราะว่าเขาออกไม่ได้เงินก็ไม่มีซื้อนะครับเพราะฉะนั้นข้อเชิญทุกท่านนะครับที่สามารถช่วยเหลือได้นะครับก็ เข้ารวมทำบุญแบ่งปันกันนะครับเพื่อให้พวกเขารอด ในช่วงวิกฤตโควิด -19 นี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณเช่นกันครับ ครับท่านใดก็อยากจะร่วมด้วยกันก็นะครับประสานมานะฮะ เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเท่าที่เราจะสามารถทำได้นะครับเพราะว่าสสแรงงานของเราก็คงไม่ได้เป็นสสที่รวยนะครับดังนั้นสิ่งละพันละน้อยก็แบ่งปันกันไปไม่ว่าจะทีมผู้ช่วยนะครับแล้วก็ทีมกรรมาธิการต่างๆก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ครับท่านใดอยากจะประสงค์ช่วยก็ยินดีนะฮะเรานะครับ ในนามของกรรมาธิการการแรงงานนะฮะแล้วก็สส ของพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็ปีกแรงงานยินดีที่จะนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ เป็นไงฮะวันนี้นะ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าใครนะมีกำลังความสามารถก็ช่วยกันได้นะครับ ไม่ได้ยกนะฮะ ให้เขายกกันเองนะครับร่วมด้วยช่วยกัน ถ้ามีข้อติชมแนะนำก็บอกกันได้นะฮะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ลองไลฟ์ดูนะครับ ช่วงนี้โรคระบาดหนักจริงๆนะครับขอให้ทุกท่านดูแลตนเองด้วยนะฮะผมเองก็พยายามช่วยเหลือเท่าที่ทำได้นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะสังคมวันนี้ ตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ เพราะว่าการที่จะดูแลพึ่งพิงจากทางหน่วยงานภาครัฐ ตอนนี้ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่า ไม่ทั่วถึงตกหล่นอย่างมากด้วยระบบของการบริหารจัดการนะฮะที่ขาดระบบ นะเราก็ไม่ได้บอกมาโจมตีนะฮะแต่ว่าเราอยากให้มีการแก้ไข แต่การนำเสนอไปแต่ละครั้งไม่มีการได้รับการแก้ไขอย่างเป็นระบบ การเยียวยาพี่น้องแรงงาน นะทั้งในและนอกระบบไม่มีอะไรออกมาก่อนคำสั่งล็อกดาวน์ พอสั่งล็อกดาวน์แล้ว นะครับค่อยมาหาวิธีเยียวยา ถึงวันนี้นะครับเอาว่าเคสใกล้ๆตัวเนี่ยแคมป์คนงาน นะครับยังไม่ได้รับการเยียวยา ที่ครบถ้วนเลย แล้วมาสั่งล็อกดาวน์เพิ่มอีกนะฮะจากเดิม นะ10 จังหวัดเป็น13แล้วก็จะขยายถามว่าทำไมไม่วางแผนระบบการเยียวยาให้เป็นระบบ ก่อนที่จะมีการสั่งล็อกดาวน์ นะฮะมันควรมีแผนมาตรการนะครับอย่างที่ผมอภิปรายในสภาไป นะครับเรื่องของการทำงานควรจะมีสวอตนะหาจุดอ่อนจุดแข็ง และวางแผนให้เป็นระบบในการแก้ไขไม่ทำไม่ทราบเกิดอะไรขึ้น วันนี้พี่น้องยอดติด 15,000 เสียชีวิตนี่น่าจะ100เท่าไหร่นะที่ดูเมื่อเช้าเนี่ยนะครับเกือบ150แล้วมั้ง แล้วอย่างนี้จะปล่อยให้พี่น้องประชาชนตายเพิ่มขึ้น นะฮะอดอยากเพิ่มขึ้น เมื่อเช้าดูข่าวที่เชียงใหม่ เอาข้าวมาแจกวิ่งกันโอ้โหแทบเหยียบกันตายเขาบอกไม่กลัวแล้วโลกกลัวอดตายมากกว่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง และโดนลงดาราออกมาคอเอาก็ไปเอาความผิดเขาประเทศนี้พูดความจริงกันไม่ได้หรือยังไง ผมในฐานะเป็นตัวแทนผู้แทน นะครับก็ยินดีนะฮะที่จะไปพูดสภาแต่สภาก็ยังเปิดไม่ได้ วันนี้ก็ใช้อำนาจของกรรมาธิการออกหนังสือ นะผลักดัน นะให้มีการเยียวยาโดยเฉพาะเรื่องของประกันสังคมนะฮะ เมื่อวานก่อนก็ได้รับข่าวนะก็ผลักดันไป ว่ามาตรการของโรงพยาบาล ที่ต้องดูแลผู้ประกันตนทำไมถึงเทผู้ประกันตน ก็เลยทำหนังสือนะให้มาชี้แจงนะโรงพยาบาลที่มีการทำสัญญาไว้ในการดูแลผู้ประกันตน นะนำซ้ำในเรื่องของเกี่ยวกับ มาตรการนะที่จะใช้เงินประกันสังคม ล่าสุดนะครับมีเอกสารที่ผมได้รับว่า นะครับสำนักงานแพทย์ของประกันสังคม จะนำเงินของประกันสังคมออกไปจ่ายให้โรงพยาบาล ในกรณีที่นำผู้ประกันตนเข้าโรงพยาบาลคำถามว่าแล้วโรงพยาบาลของผู้ประกันตนทำไมไม่รับผิดชอบในการจะจ่ายในส่วนของ ที่รับค่าหัวไปแล้วแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นวงในแจ้งมาว่าส่วนใหญ่สำนักงานแพทย์จะเป็นเจ้าของโรงพยาบาลภาคเอกชนเดี๋ยวต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับโอเคเบื้องต้นนี่เดี๋ยวคุยตรงนี้เรียบร้อยไหมครับ ครับนี่ก็โอเคเอาไปนะส่วนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับแรงงานข้ามชาติก็3 รอบแล้วที่มานำไปนะ แล้วก็แรงงานนะครับที่อยู่ใน สถานประกอบการก็เอาไปมอบให้เรื่อยๆนะครับ ท่านใดมีจิตศรัทธามีความพร้อมมีกำลัง แล้วยังไม่รู้จะไปนะดำเนินการนะครับที่จะช่วยเหลือยังไง ก็ประสานมาที่ผมได้เลยนะครับยินดีเป็นสื่อกลาง เป็นตัวแทนเพราะว่าเรามีเครือข่ายแรงงานอยู่ทั่วประเทศไม่ว่าแรงงานในระบบนอกระบบแรงงานข้ามชาติเราก็สามารถที่จะดูแลซึ่งกันและกันได้นะครับ เอาแล้วไม่กลัวฝนตกเหรอ เอาเนี่ยคุ้มไปเลยคุ้มไปเอาไปด้วยเผื่อฝนตก แล้วเชือกรัดวันนั้นซื้อให้ยังอยู่ไหม หรือว่าคนละคัน นะ เดี๋ยวปิดคุมไปหน่อยเดี๋ยวฝนมันตกเอาไปเลยเอาไปเลย มีเชือกไหมเชือกวันนั้นเอาไปให้มีป่ะ
มันติดมือ
เหลือเอาเชือกนี้ได้ไหมมัดเลย
ได้ผมมัดมุม
มัดหน่อยวันนี้ฝนตกเสียหาย เอาไปเลยเอาไปคุมไว้ เพราะของโอ้โหเดี๋ยวไปเจอฝนมันเสียเลย
มองมา
แต่อย่างน้อยมันก็กันฝนแต่ฝนตกหนักๆต้องจอดก่อนนะฮะเข้าปั๊มเข้าอะไรเลย เอา เอาไปเอาไป ไปแล้วอย่าให้มันเสียหายถูกต้องถูกต้อง นะขอบคุณนะเพื่อนๆอยู่ใน Facebook ที่มากดไลค์กดแชร์ นะฮะท่านใดนะครับ ที่ นะฮะอยากจะให้ไปช่วยอะไรยังไงมีปัญหาแต่เรื่องเดียวตอนนี้ที่ทำยากมากที่สุดก็คือเรื่องหาเตียง นะหาทองง่ายกว่านะเคสที่เข้ามานี่เยอะมากนะฮะในการที่จะให้ไปหาเตียง นะให้กับผู้ที่เจ็บป่วยโอ้โหนะครับไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีตอนนี้ผมก็ผลักดัน นะฮะให้ รัฐบาลนะครับประสานไปกับองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาล ควรจะใช้พื้นที่เหล่านั้นจัดตั้งเป็นศูนย์พักคอย นะครับเพราะตอนนี้นะจากข้อมูลที่ผมลงพื้นที่เนี่ยเวลาป่วยนะครับหรือติดเชื้อเนี่ยก็กลับไปที่บ้านพอไปที่บ้านปั๊บเนี่ยมันก็จะติดต่อกันเพราะว่าคนจะอยู่ร่วมกัน แต่ถามว่าถ้าเกิดมีการตรวจพบแล้วตอนนี้ไม่มีเตียง สนามไม่มีโรงพยาบาลควรจะมีศูนย์พักคอยแยกเขาเหล่านั้นออกมาในบ้านนะครับเพื่อที่จะให้มี เพราะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นตำบลก็จะมี โรงพยาบาลเป็นตำบลมีอสม. ก็อย่างน้อยก็จะได้ควบคุมพื้นที่ให้เขาได้อยู่ในส่วนของนะครับผู้ที่ติดเชื้อ นะครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่นำเสนอไปอยู่นะฮะยังไม่ได้รับการตอบสนอง และตอนนี้เององค์กรแรงงานผมก็ผลักดัน ให้สหภาพแรงงานที่มีความพร้อมนะฮะเพราะหลายที่เนี่ย มีสำนักงานนะครับมีพื้นที่ก็อยากให้ใช้พื้นที่เหล่านั้นเป็นจุดพักคอยนะฮะสำหรับพี่น้องประชาชนพี่น้องแรงงานในการที่จะส่งเข้ารักษานะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพยายามจะผลักดันร่วมด้วยช่วยกัน นะวันนี้ประเทศไทยเราวิกฤตอย่างหนักนะครับซึ่งนะฮะ ก็อยากจะให้นะผู้บริหารประเทศนะครับอย่านิ่งเฉยนะฮะ การดำเนินการต่างๆมันควรจะ action นะครับโรคระบาด นะฮะเกิดขึ้นนะพี่น้องประชาชนได้รับความลำบากนะครับ ควรจะต้องทำอะไรที่เร็วกว่านี้ ตอนนี้นะค่อนข้างเชื่องช้าถึงว่าช้ามากๆนะครับระบบการดำเนินการนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องทุกกระทรวงถ้าพูดถึงใกล้ตัวผมก็กระทรวงแรงงานกระทรวงสาธารณสุขแล้วถามว่ากระทรวง ไอทีนะฮะดิจิทัลเนี่ย ถามว่าควรจะพัฒนาระบบแอปพลิเคชันนะครับที่จะให้เขาสามารถเข้าถึงระบบ นะครับเพราะที่ผ่านมาการใช้ระบบ call center ไม่ประสบความสำเร็จผมใช้ความพยายามโทรมามากหลายหนแล้ว นะฮะไม่ได้รับการตอบสนองเลยครับดังนั้นระบบแอปพลิเคชันที่ดีนะครับควรจะรีบทำดำเนินการ ไม่ใช่จะไปฟ้องนะจับกับผู้ที่เห็นต่างผู้วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล เอาเวลาเหล่านี้มาคิดเรื่องพวกนี้มันน่าจะมีประโยชน์กว่านะครับสำหรับ รัฐมนตรีนะกระทรวงนะไอที และก็นะครับตอนนี้ที่บอกว่าแคมป์ทหารเปิด นะฮะที่จะรับเรื่องต่างๆผมประสานอยู่เมื่อคืนยันดึกดื่นเกือบตีหนึ่งตีสองเพื่อจะส่งเคส ก็เช่นเดิมครับเบอร์ที่ติดต่อไป นะครับไม่สามารถมีคนรับสายได้ ทุกช่องทางทำให้กับพี่น้องประชาชน นะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับช่วยกันนะฮะวันนี้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจริงๆนะครับ จะหวังกับรัฐบาลชุดนี้คือไม่อยากจะโจมตีแต่มันก็ต้องพูดความจริงไหมครับพอพูดความจริงก็บอกว่านะฮะเป็นคนที่นะครับไม่รักชาติชังชาติ พูดถึงแล้วก็มาน่าอเนจอนาถกับประเทศนี้จริงๆนะครับ ก็โอเคนะฮะสาธยายมาเยอะแต่ก็อยากจะให้ผู้น้องประชาชนได้เข้าใจนะครับ ก็ยังพอมีเหลืออีกหน่อยนะฮะชุดนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้เตรียมสำหรับนะครับพี่น้องที่จะให้ทำเป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับเมื่อเช้าก็ไปดูแล้ว เจรจากับทีมงานขายไข่นะครับเห็นว่ามีไข่นะฮะราคาที่จะช่วยกันได้ นะจากเดิมนะครับราคาที่สูงว่าจะลดให้เหลือแผงละ90 บาท ก็เดี๋ยวรอทีมงานนะอาจจะทำเป็นอาหารสดไปบ้างนะครับเพราะว่า ตอนนี้นะครับเราส่งข้าวสารอาหารแห้งไปแล้วก็ นะสัปดาห์ที่แล้วก็ได้มีการทำนะขนมจีนนะครับซึ่งก็ได้รับการอุดหนุนมาจากหลายภาคส่วนนะครับปลัดอำเภอ นะครับดร.จำลองนะครับช่วยกันมานะครับ นะเราคิดต่างได้นะฮะเราไม่ควรแตกแยกในช่วงวิกฤตเหล่านี้อันไหนที่ช่วยได้ก็ช่วยกันไปนะทำงานไม่ได้ต้องสร้างภาพเพราะไม่มีเกิดประโยชน์ นะครับโอเคนะเดี๋ยวสักครู่นะครับพี่น้องแรงงานข้ามชาตินะครับก็ได้ เขาเรียกนำข้าวสารขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางไปนะครับที่พระราม 2ใช่ไหมฮะ วันนี้ไปพระราม 2
อ๋อวันนี้ ของที่เราเรือเอาไปแจกที่พระรามสองอันนี้ก็เราแบ่งไปแจกที่กาญจนาภิเษกนะครับ
อ๋ อกาญจนาภิเษก
ครับแล้วก็มีอีกที่หนึ่งพระรามสองประมาณ160คนนะครับที่เราต้องจัดต่อไปในวันพรุ่งนี้ในและก็วันต่อไปนะครับ
ครับ ครับ ได
ทีนี้เราก็
้
ต้องการมากๆนะครับ เงินอาหารการกินปลากระป๋องมาม่านะครับ ก็ข้าวสารนะครับเพราะว่าแรงงานข้ามชาติที่เขาติดต่อมาไม่ว่าแรงงานข้ามชาติคนไทยด้วยอยู่ในแคมป์นะครับก็ต้องการเหมือนกันนะครับ อะไร เส้นที่เขาติดต่อมาหาเราอ่ะเขาขอแค่ ข้าวสารแล้วก็น้ำปลาก็ได้เพราะว่าเขาไม่มีอะไรจะกินจริงๆนะครับ ทีนี้ขอขอบคุณนะครับทุกท่าน
ครับ
ที่ช่วยเหลือแล้วก็ขอขอบคุณมากๆท่านประธานนะครับ
ครับด้วยความยินดีครับยินดีครับได้ครับ
ครับ ก็ได้ช่วยเหลือรอบนี้ก็รอบที่3แล้วครับข้าวสารครับ
ครับ
ต่อไปท่านจะช่วยเหลืออีกนะครับแต่ข้อเสนอไปทางรัฐบาลและ
ได้ครับได้ครับ
ประชาชนที่สามารถช่วยเหลือกันได้นะครับก็ช่วยเหลือแบ่งกันนะครับให้เขาอยู่ได้รอดได้ในช่วงนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณนะโดยเฉพาะนะครับผมเองมาเป็นสสได้ก็จากนะครับอนาคตใหม่นำมาสู่ก้าวไกลนะเราไม่ลืมเรื่องของอุดมการณ์แน่นอนครับ ดังนั้นเองนะครับวันนี้พี่น้องประชาชนพี่น้องผู้ใช้แรงงาน นะครับของเรามีความลำบากนะฮะเราก็ต้องหยิบมือหยิบด้วยช่วยกันนะครับ ครับก็โอเคเนาะ ครับวันนี้ก็คงจะหยุดการ ไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ถ้าท่านใดนะฮะมีอะไรที่อยากจะให้ช่วยเหลือนะฮะถ้าทำได้มากน้อยอย่างไรอันนี้ไม่ได้บอกว่าจะทำได้ 100% นะฮะแต่ยินดีรับทำนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยก็คงไม่ได้รับการเป็นประเด็นหรืออะไรต่างๆวันนี้ขอให้ทุกคนนะครับ ก็เรียกอะไรฮะดูแลตนเองช่วยกัน นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะรีบผลักดันในวันจันทร์ให้กรรมาธิการการแรงงานรีบทำหนังสือนะครับที่จะไปให้มีการทบทวน นะคำสั่งของทางแพทย์ประจำประกันสังคมในการนำเงินไปใช้ซึ่งจริงๆมันควรเป็นความรับผิดชอบของโรงพยาบาลที่คิดค่าหัวไปแล้วเก็บมามากกว่า30 ปีพอถึงวิกฤตแบบนี้ยังมาดึงเงินของประกันสังคมออกไปอีกนะเดี๋ยวก็ติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ